ตูนบอดี้สแลมร้องเพลงจนดังไม่เคยลืม ขออยู่สมถะกับพ่อแม่ เรื่องราวชีวิตที่จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านเกิดของตูนบอดี้สแลมคนนี้ ซึ่งบ้านเรือนไทยหลังนี้เป็นบ้านที่ตูนบอดี้สแลมควักกระเป๋ารีโนเวทมอบเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานให้กับคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง โดยการรีโนเวทสิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อประมาณร่วม สาม ปีก่อน เมื่อย้อนกลับไปก่อนที่ตูนจะตัดสินใจรีโนเวทบ้านหลังนี้ ในพื้นที่บ้านทั้งหมดนั้น ส่วนหนึ่งเดิมเคยเป็นโรงสี ซึ่งเป็นธุรกิจตั้งแต่รุ่นคุณปู่ ส่งต่อมายังรุ่นคุณพ่อ และในพื้นที่เดียวกันนั้นก็มีบ้านสองหลัง หลังหนึ่งเป็นบ้านที่ตูนเกิดและอยู่ วิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กในรูปแบบเรือนครึ่งตึกครึ่งไม้ ส่วนเรือนไม้มีลักษณะเป็นบ้านไม้เรือนไทย สำหรับอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านที่ตูนสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ ในช่วงที่ตนเองไปเรียน และทำงานที่กรุงเทพ บริเวณรอบบ้านจะมีพื้นที่ว่าง ซึ่งเคยเป็นโรงสีเก่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ พันไม้ต่างๆ ดังนั้นรอบบ้านจึงเต็มไปด้วยความร่มรื่น กระทั่งตูนบอดี้สแลมทำงานเก็บเงิน และมีชื่อเสียง จึงตั้งใจรีโนเวทบ้านในรูปแบบเรือนไทยสองชั้น เพื่อมอบเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานให้กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาเลยจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ